สรรหามาเล่า เรื่อง ถ้อยคำที่เราพูด คิดก่อนพูดด้วย3คำถามง่ายๆ วันหนึ่ง ในบรรยากาศที่เงียบสงบ มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหานักปราชญ์ผู้ใจดี ดวงตาของเขาดูตื่นเต้นมาก แล้วบอกว่า ท่านอยากฟังเรื่องที่ข้าได้ยินมาเกี่ยวกับเพื่อนของท่านไหม นักปราชญ์ยกมือขึ้นอย่างใจเย็น แววตาของท่านดูสงบและลึกซึ้ง แล้วพูดว่า เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เจ้าจะเล่าอะไรออกมา ลองให้เรื่องของเจ้าผ่านคำถามง่ายๆ3ข้อนี้ก่อน3คำถามง่ายๆเหรอ ชายคนนั้นทวนถามด้วยความแปลกใจ ใช่แล้วนักปราชญ์ตอบพร้อมกับรอยยิ้ม คำถามข้อแรก เรื่องจริงหรือเปล่า สิ่งที่เจ้าจะบอกนั้น เจ้าแน่ใจไหมว่าเป็นเรื่องจริง ไม่ครับ ถ้าแค่ได้ยินมาจากคนอื่น ชายคนนั้นตอบอย่างลังเล นักปราชญ์พยักหน้า ถ้าอย่างนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ งั้นไปที่คำถามข้อ 2 เรื่องที่เจ้าจะเล่า มีอะไรดีๆเกี่ยวกับเพื่อนของข้าบ้างไหม ไม่เลยครับ ออกจะตรงกันข้ามด้วยซ้ำ เขาพึมพำตอบ นักปราชญ์พูดอย่างใจเย็น ถ้าอย่างนั้น เจ้ากำลังจะเล่าเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องดี แถมเจ้าก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าด้วยซ้ำ ตอนนี้เหลือคำถามสุดท้าย สิ่งที่เจ้าจะพูดมันจะเป็นประโยชน์กับข้าไหม ที่จริงก็ไม่ครับ ชายคนนั้นยอมรับ นักปราชญ์จึงยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้น ถ้าสิ่งที่เจ้าจะเล่าไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องดี และไม่มีประโยชน์ แล้วจะพูดมันไปทำไมล่ะ